สวัสดีครับ วันนี้ช่างหนุ่ยจะมาสาธิตการติดตั้ง จาน เค ยู นะครับ พี เอส ไอ โอ เค ดี นะครับจานเล็กนะครับ ใบนี้นะครับ ติดตั้งด้วยตัวเองนะครับ ง่ายๆ โดยที่ไม่ใช้ เครื่องมือวัดเครื่องอวัดสัญญาณดาวเทียมนะครับ เดี๋ยวจะช่วยจะใช้กล่องของ พี เอส ไอ S สอง นะครับ ซึ่งกล่องนี้นะครับ ต้องย้ำก่อนว่าเราต้องไป อัปเดตโปรแกรมก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาติดตั้งนะครับ โดยที่เราจะไม่ใช้ เครื่องตั้งจานดาวเทียมเลยนะครับ มาดูกันนะครับ เริ่มต้นจาก หนึ่งนะครับ เริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ การสำคัญมากเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ การติดตั้ง เราต้องเริ่มจากการยึดขานะครับ ยึด ขารับจานนะครับ เราต้องตั้งให้ได้ระดับน้ำทั้งสองฝั่งนะครับโดยเริ่มจาก เราตั้งขาไปก่อนนะครับ ง่ายๆครับ ตอนนี้ช่างหนุ่ยใช้ราวตากผ้านะครับ เป็นที่สาธิตชั่วคราวนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ค่อยแน่นหนาเท่าไหร่นะครับ ถ้าให้ดีแล้วต้องแน่นกว่านี้นะครับ ที่ยึดขาจานต้องแน่นเลยนะครับ แต่นี่สาธิตให้ดูนะครับ แล้วก็ เราต้องพยายามให้ระดับน้ำเนี่ยนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ให้ระดับน้ำ อยู่ในแนว ให้ได้ระดับนะครับ ต้องดูระดับน้ำด้วยนะครับ ทั้งสองฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ สำคัญมากนะครับ ต้องแน่นด้วยนะครับ ขาต้องแน่นนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ เราก็จะใช้จาน ขึ้นมาตั้งเลยนะครับ หาสัญญาณนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับ จานที่เราประกอบเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอามาสวมตรง ขารับจาน ขาจานเมื่อสักครู่ที่เราติดตั้งไปนะครับ สวมเข้าไปเลยนะครับ สวมเข้าไปนะครับ สวมเข้าไปครับ แล้วก็ เราจะใช้เครื่องมือนะครับ การตั้งจานดาวเทียม เค ยู นะครับ มีสองสิ่งที่ต้องใช้คือ อันนี้ผมใช้เป็นกอแกกนะครับ เบอร์สิบนะครับ กับไขควงแฉกหนึ่งตัวนะครับ วิธีการนะครับ เราก็ขันนะครับ ขันน็อตนะครับ ให้แต่พอแน่นนะครับ พอที่จะขยับได้ไม่หลวมเกินไป ไม่ตึงเกินไปนะครับ ทั้ง แนวทรายนะครับ แล้วก็ ก้มเงยนะครับ เราก็ต้องให้มันหลวมพอดีพอดีนะครับ ไม่ไม่แน่นเกินไปและไม่หลวมเกินไปนะครับ พอขยับได้อย่างนี้นะครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะใช้กล่องรับสัญญาณดาวเทียม เอส สอง พี เอส ไอ นะครับ ที่ โอ ที เอ อัปเดตโปรแกรมแล้วนะครับ อัปเดตช่องรายการใหม่แล้วมาติดตั้งทำการติดตั้งนะครับ ครับ เราก็เสียบสายเลยนะครับ อันนี้สาย สายสัญญาณภาพและเสียงนะครับ สายสัญญาณภาพและเสียงเสียบเข้าที่ทีวีนะครับ ตอนนี้สายที่ใช้ทีวีแบบโบราณนะครับ เสียบเข้าตามสีเลยนะครับ แดงขาวเหลืองนะครับ แดงขาวเหลืองนะครับ เสร็จแล้วก็เอาสายที่จอต่อจาก จานนะครับ แอล เอ็น บี มามาขันเข้านะครับ โอเค จากนั้นก็เสียบปลั๊กเลยนะครับ เพื่อเราจะเทส สอบทดสอบหาสัญญาณนะครับ เราเสียบปลั๊กเลย ครับไฟติดแล้วนะครับ ไฟติดนะครับ จากนั้นทีวีทีวีก็ติดแล้วนะครับ ครับ จะเห็นนะครับว่าหน้าจอทีวี จะบอกว่าไม่มีสัญญาณนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ใช้รีโมทนะครับ ทำการเลือกเลือกนะครับ เราตั้งไปที่เลขหนึ่งช่องห้าแล้วกันนะครับ นะครับ เลขหนึ่งช่องห้านะครับไม่มีสัญญาณนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็กดไปที่รีโมทนะครับ Control กดคำว่า info นะครับ info นะครับ จะสังเกตนะครับแถบสัญญาณขึ้นมาแล้วนะครับสองแถบ จะไม่มีสัญญาณเลยนะครับ ข้างบนคือความแรงสัญญาณข้างล่างคือคุณภาพไม่มีเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็ทำการโยกนะครับ โยกช้าๆเพื่อให้ได้สัญญาณนะครับ นะครับ ช่างหนุ่ยก็จะเริ่มโยกแล้วนะครับ โยกจากซ้ายไปขวานะครับ ไม่มีตัววัดมุมวัดมุมอะไรสักอย่าง มันจะช้าหน่อย มาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ค่อยๆปรับนะครับ ค่อยๆปรับให้ได้สัญญาณที่แรงที่สุดนะครับ มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ ได้ความแรงประมาณ เดี๋ยวนะครับมันยังไม่นิ่งนะครับ เดี๋ยวช่างหนุ่ยจะปรับให้แรงที่สุดนะครับ แต่ว่ามันคงไม่แรงมากเท่าไหร่เพราะว่าเสามันโยกนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราชั่วคราว เดี๋ยวนะครับ ช่างหนุ่ยพยายามจะปรับนะครับเพราะว่ามันโยกนะครับมันจะได้ประมาณนี้นะครับถ้าแน่นก็จะทีนี้เราทำการล็อกเลยนะครับ มันได้แค่มันได้ประมาณเจ็ดสิบห้าแล้วนะครับ มันก็ใช้ได้สำหรับจานใบเล็กนะครับ จากนั้นนะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็มาปรับที่ แอล เอ็น บี นิดนึงนะครับ นะครับเรามาหมุนที่ แอล เอ็น บี คลายน็อตก่อนนะครับ เราก็หมุน แอล เอ็น บี นะครับให้ได้สัญญาณที่แรงที่สุดนะครับ ประมาณนี้แล้วครับ มันคงจะได้ประมาณนี้ละ
ขออนุญาตทาสีให้แต่ไม่ว่าสีไหนก็คือสวยทุกทุกสีเลย
ครับ
อันนี้เป็นแบบสามตอนแล้วก็สามารถพับ
ก็เป็นการเสร็จเสร็จสิ้นการ
มาแบบนี้นะคะ
การตั้งจานแบบไม่ใช้เครื่องวัดนะครับ เครื่องวัดนะฮะเราเทสช่องอื่นๆดูนะครับ
สีดำๆตัวนี้คือเขากัน ยู วี
ลองนะครับ
เรานะคะ
อย่างนี้ผมกด info ออกนะครับ เราไปช่องรายการอื่น เราไปช่องเอ่อ เอ็น บี ที ก็มาหมดเลยนะครับ สัญญาณ เจ็ดสิบหก ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ก็ ถ้าเรายังไม่พอใจเราก็ปรับให้สูงให้เยอะๆก็ได้นะครับ ดูช่องไทยรัฐนะครับ สามสิบสองไทยรัฐ อินโฟดูนะครับ ไทยรัฐก็ หกสิบสี่ นะครับ อย่างนี้ก็ดูสบายมากเลยครับ รับชมได้สบาย ได้ทุกช่องรายการนะครับ แล้วก็ ทำการล็อก ที่ แอล เอ็น บี เลยนะครับ พอได้สัญญาณไปที่พอใจแล้วก็ล็อกเลยนะครับ ล็อกให้แน่นนะครับ แล้วทำการล็อกน็อตทุกตัวนะครับ ครับ แค่นี้ก็คือจบขั้นตอนแล้วนะครับ ทุกช่องดูได้หมดนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับ ความรู้เล็กๆน้อยๆที่เราไม่ต้องใช้เครื่อง วัดสัญญาณจานดาวเทียมแล้วก็ตั้งจานดาวเทียมด้วยตัวเองได้นะครับ ครับสวัสดีครับ